เอาความรัก
วันนี้ผมพามาร้านกาแฟนะครับ อ่า อันนี้ประตูอะไรวะ
ประตูสวนปรุง
ประตูสวนปรุง ร้านกาแฟร้านนี้จะอยู่ติดกับ อ่า
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลสวนปรุงเลยนะครับ อ่า เป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับ อ่า
ผู้ป่วยทางประสาท
ผู้ป่วยทางทางประสาททางจิตเวชนะครับ อ่า เป็นเมื่อกี้เราอยู่คูเมืองชั้นใน อันนี้คูเมืองชั้นนอกนะครับ เราวนออกมาแล้ว อ่า พอวนมาปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกผมไม่รู้ชื่อร้าน แต่ผ่าน
โรงแรม
โรงแรมสมาย lanna โอเค บอกเขาว่าเราจะไปร้านกาแฟ
กาแฟสมัยล้านนา
มาร้านกาแฟครับ ถอยเข้านี่เลยเนาะ
อ๋อ
ครับ
ก็คือจอดในบริเวณของโรงแรมสมาย lanna ชื่อกาแฟสมาย lanna coffee เลย อ๋อ น่าจะเป็นของโรงแรมนั่นแหละ
ตกโรงแรมนี้นะ
ต้องรีบเบาเพลงเลย <laughs> ลิขสิทธิ์เข้ามาหาผม
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เหรอ
ขวาครับ
ขวาครับขวา
อ่า
โอเคขอบคุณครับ
สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ
ครับ
สำหรับคนไม่เคยมาก็คือ อ่า วนรอบคูเมืองครับ เป็นรอบคูเมืองชั้นนอกนะครับ รับรองว่าต้องเจอแน่นอน ไม่ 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 ไม่ขับผ่าน เดี๋ยวผมจะลองถ่าย
หาทางเข้า
ทางเข้าให้ดูนิดนึง ข้างในมีอะไรบ้างไม่รู้ ไป ลองไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้ข้างในมีอะไรไม่รู้แต่ผมรู้ว่าข้างนอกร้อนมากเลย
ก็ลงทุนค่อนข้างสูงนะร้านเนี่ย
อ๋อแฟนอยู่นู่นไงเฮ้ยสวยว่ะมีทุ่งคอสมอสด้วย
ตรงฝั่งตรงข้ามคูเมืองชั้นในจะเป็นสวนบวกหาดครับ
สวนบกหาด
ไป เราเดินเข้าไปดูในร้านนี้เลย
งูมีละ
ก็ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองนะครับ แต่อยู่บริเวณ อ่า กลางเมือง ใช้คำว่ากลางเมือง ไม่ใช่เออ
แจ่งสวนปรุงเฮ้ยเรือ
ตรงนี้แจงสวนปรุงเหรอ
ประตูสวนปรุง
ประตูสวนปรุงแจงบวกสวนบวกหาดอะ
แจ้ง
ผมไม่รู้เรียกแจงอะไร แต่รู้ว่าอยู่ตรงสวนบวกหาด
กูเฮือง
แจงกูเฮือง แม่นเออ กูเฮือง
เอาไปเหรอ
ดูน้ำตกดิ เจ๋งเลย
แล้วมันก็สวยแล้ว
อ่า น่าจะเป็นของโรงแรมนะ
คอสมอส
สวยสวย บอยเข้าไปสั่งกันก่อนเลยเดี๋ยวผมตามเข้าไปผมขอถ่ายดูวิวรอบๆแป๊บนึง
สั่งไม่เท่าไหร่หรอก ถ่ายรูปอย่างเดียวตอนเนี้ย
ขอชาเขียว สวยสวยอยู่ริมถนนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวถนน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สวนสาธารณะสวนบกหาดนะครับ
จอดตรงนี้ได้เนี่ยใช่ไหม
อืม
มันมีที่จอดตรงนี้
เราเห็นผิวหญ้าไงเราไม่กล้าขึ้นไปจอด
จ้า
มีหลุกปั่นน้ำด้วย ตกแต่งสวยงามมาก ผมจะให้ดูว่ามันอยู่ริมถนนแบบไหน เนี่ยครับเป็นคูเมือง คูเมืองรอบนอกถ้าฝั่งนู้นเป็นคูเมืองรอบใน วนรอบคูเมืองอ่ะ อ่าตรงไปตรงนู้นอีกนิดนึงติดกันรั้วติดกันจะเป็นโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับแล้วก็จะไปเจอสามแยกถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปวนคูเมืองต่อถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปแอร์พอร์ตครับไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ต ร้านนี้อยู่ริมถนนเลยนะครับ สมาย lanna coffee เปิด เจ็ดโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับเอ้ยถึงหกโมงเย็น เปิดเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดนาฬิกา โอเคไปเดินเข้าไปดูในร้านไปดูบรรยากาศในร้านดีกว่า เสียดายน้ำมันเป็นสีสีขุ่นๆน่ะ แต่ว่าเขาปล่อยไอหมอก ผมผมไปได้ข้อมูลมาเรื่องหนึ่งทำให้น้ำเป็นสีฟ้าโดยใส่ อี เอ็ม มั้ง น้ำมันจะใสเป็นสีฟ้าเลยผมไปเห็นมาที่หนึ่งแต่ก็ยังไม่มีความรู้มากพอเนาะถ้ามีโอกาสลองไปศึกษาดูเรื่องอ่าทำให้น้ำใสครับ ผมไปเห็นแล้วผมก็งง ถือว่าโอเคเลยนะ บรรยากาศได้
อยู่อยู่
อยู่ริมถนนทำได้แบบนี้ นี่คือร้านกาแฟเชียงใหม่นะครับ แข่งขันโคตรสูงอะที่เชียงใหม่อะ ร้านกาแฟสักร้านหนึ่งที่มันสวยๆเนี่ยมันต้อง มันต้องแบบเนี้ยดูที่ดูที่เขานั่งแล้วดูที่ใต้ใต้ที่เขานั่งบนผิวน้ำที่เขาปล่อย อ่าหมอกควันออกมาเป็นระบบไอน้ำ สวย บรรยากาศริมถนนที่โคตรดีเลย เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกหลายจุดเลย อันนี้เป็นบ่อน้ำที่มันเป็นบ่อน้ำล้นเนาะ นะ ก็อย่างที่บอกครับยืนตรงนี้นี่ อยู่ริมถนนอะแต่ว่า เสียงบรรยากาศเหมือนอยู่ในป่ามีเสียงบ่อน้ำล้น
สไตล์เดียวกับ
มีเสียงน้ำจากหลุก แล้วก็ แล้วก็เนี่ยไอเห็นไหมไอน้ำ
ไม้เดือนห้องศูนย์นะเนาะ
เออประมาณนั้นเลยอุ้ยไอเย็นมากยืนตรงนี้เย็นเลยอ่ะ มันมันเป็นไดไอซ์ป่ะเนี่ย หรือว่าหมอก
เครื่องพ่นละอองน้ำ
ตัวเออตัวพ่นละอองน้ำเนาะ เย็นอ่ะเย็นอ่ะ ไปเดินดูข้างในไปสั่งของกินด้วย
ข้างหลังวิวสวย
ฮะ
ข้างหน้าไม่ใช่นะข้างหลัง
หาที่นั่งเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวขอดูบรรยากาศข้างในแป๊บนึง เดี๋ยวนะ ผมผมสั่งอ่ะผมสั่งกาแฟไปแล้วผมเดินขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมครับ ต้องถอดรองเท้าไหมครับ ขอบคุณครับ ผมขอเดินดูชั้นบน อันนี้คือบรรยากาศห้องแอร์นะครับห้องแอร์แต่ รู้สึก ดีข้างนอกก็มีโต๊ะให้นั่งอ่ะออกไปดูซะหน่อย ว้าว อันนี้บรรยากาศด้านนอกห้องนะครับ ผม ผมชอบอากาศเย็นมากกว่า ทำสวยอ่ะ ไป เดินชั้นล่างดีกว่า บรรยากาศแบบโล่งๆ บรรยากาศดีบรรยากาศดี เนรมิต ริมถนนในเมืองได้แบบนี้นี่ สุดยอด <laughs> มีปลูกผักขั้นบันไดมีนาขั้นบันไดเล็กๆคือทำเท่าที่ทำได้อะสุดๆเหมือนกัน ตัวพ่นละอองนี่เขาท่าดีอะเย็นดีอะ อยู่ริมถนนในเมืองก็เดินถ่ายรูปได้ ลองมาดูดูโซนนู้นโซน บรรยากาศในร้าน เจ๋ง คือเดินโซนมาเดินโซนนี้แล้วมันรู้สึก รู้สึกเย็นอ่ะ นี่ก็มีที่นั่งอีกโซนหนึ่งเออเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามีอาหารอาหารขายหรือเปล่าเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเมนูให้ อ่าติดกับโรงพยาบาลสวนปรุงเลย อันนี้โรงพยาบาลสวนปรุง ผมใช้คำว่า กลางเมืองดีกว่ากลางเมืองเชียงใหม่ ไม่ไม่ใช่ใจกลางนะครับกลางเมือง ก็คือเป็นบริเวณรอบคูเมืองก็ถือว่าเป็นกลางเมืองอยู่แล้ว สุดยอดสุดยอดชอบ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ แนะนำ เราเดินขึ้นไปดูข้างบนสักหน่อย ถ้าหน้าร้อนจริงๆน่าจะมีแอร์ให้ใช้ มีอาหารขายด้วย อ่าอาหารแนวไหนเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูแนวอาหารดีกว่า
อ๋อมันจอดข้างหลังครับ
มีมีเมนูอาหารไหม
มี
อยู่ด้านใน
ไม่กี่อันอยู่ด้านในมีเทียมพวกทราย
กูว่าไง หาเลยครับหาเลยครับพูดได้
ก็เหมือนอาหารประมาณชุดเบรกนะครับประมาณอาหารว่างไม่หนัก ข้าวผัดไก่กุ้งทะเลมีหมดเลย ราคาดูเอาเองนะครับปานกลาง ชาโคเบเกอรี่สเต็กไก่ อาหารอาหารยังไม่หลากหลายนะครับแต่ถือว่า จะเอาเยอะไปไหนขนาดนี้ก็เหลือเฟือแล้ว สมายล์lanna เจ็ดโมงถึงหกโมงเช้าเอ้ยเจ็ดโมงเย็นเอ้ยเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ผมผมผ่านตรงนี้บ่อยนะครับแต่ว่า ไม่เคยเข้ามาแล้วก็ จำชื่อร้านไม่ได้สักทีหนึ่งหันมามองเมื่อไหร่ก็ขับผ่าน ตอนนี้จำได้ละ สมายล์lanna มาเมื่อไหร่ก็ต้องยิ้มอะครับ ง่ายๆ เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ด้านบนตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ด้านล่างแล้วเพื่อนมาเพิ่มแล้ว เพิ่งเดินมาโซนนี้เฮ้ย มันก็ไม่ใช่แคบๆเหมือนที่เราเห็นตอนแรกนะกว้างอยู่นะ อย่างที่บอกครับ ชอบร้านกาแฟสวยๆติดตามกดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ ร้านกาแฟสวยๆผม ไม่ใช่ยกยอปอปั้นนะแต่เชียงใหม่เนี่ยสุดยอด โคตรเยอะ ยังมีอีกหลายร้านนะที่ผมหมายตาไว้แต่ยังไม่มีเวลาไป คือทำเหมือนแปลงเกษตรผสมผสานด้วยมีนาข้าวด้วย คือพื้นที่มันมีเท่านี้ถ้ามีพื้นที่อีกผมว่าคงทำนาขั้นบันไดให้ดูอะ อ่าโซนที่ติดกันนี่น่าจะเป็นโซนของโรงแรมนะครับ
เนี่ยที่มันจะแบบเสียงดัง
เหมาะเลยเนี่ยใคร รอขึ้นเครื่อง อ่า ที่ airport มาแวะที่นี่ก่อนเนาะแล้วค่อย ขึ้นเครื่องเลยเพราะมันอยู่ใกล้กันแล้วก็เป็นทางเชื่อมต่อติดกันเลย ก็อีกหนึ่งที่ ที่มาแล้วชอบ แนะนำแนะนำ มีต้นอะไรต้นมะเขือเหรอ มะเขือสะระแหน่ จิงจู้ชัยอ่าใครไม่เคยเห็นของจริงนี่ต้นจิงจู้ชัย เมื่อเช้าก็กินต้มจืดจิงจู้ชัย บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยอ่ะมีหมอกด้วย อีกหนึ่งคลิปของผมนะครับเจอกันคลิปหน้า ก็ คนชอบเที่ยวหลากหลายสไตล์อยู่ มีทั้งร้านกาแฟมีทั้งเที่ยววัดมีทั้งสารพัดอยู่ ถ้าชอบร้านกาแฟแบบนี้กดไว้เลยครับติดตามมีอีกแน่นอน